พี่โนจะมาสอนและแนะนำวิธีการในการรวมไฟล์ .blend นะครับผม โดยที่มันแยกคนละไฟล์เนี่ยจะเอามารวมกันนะครับผม มันไม่มีปุ่มให้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งปุ่มที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะมีแค่เพิ่มพวก โอ บี เจ หรือเพิ่มตัวอื่นนะ ที่ไม่ใช่ไฟล์ต้นฉบับที่เป็น .blend นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือไฟล์อ่ะที่พี่โนเคยปั้นไว้เห็นไหมเนี่ยเป็นไฟล์ .blend นะปั้นตัวนี้ไว้นะกระถางต้นไม้เนี่ยแล้วพี่โนเนี่ยต้องการจะเอากระถางต้นไม้ตัวเนี้ยไปรวมกับไฟล์ที่เป็นไฟล์โต๊ะเนี่ยถ้าเราจะเอาไฟล์เข้าเรามาไฟล์แล้วก็ import ใช่ไหมแต่พอเรากดอ่าไฟล์ พอเรากด import เสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีไฟล์ .blend ให้ import เห็นไหมมันไม่มีเราไม่สามารถที่จะ import ไฟล์ .blend เข้าไปได้เห็นไหมมันมีแต่ .obj .glb อะไรต่างๆนานาแต่ไม่มี .blend มาเลยนะซึ่งเราต้องการ import ไฟล์ .blend ไฟล์ .blend ก็คือเนี่ยพวกเนี้ยที่เราปั้นไว้เห็นไหมเนี่ย .blend นั่นเองวิธีการนะครับให้เราเนี่ยทำการเตรียมไฟล์ทีละไฟล์ก่อนนะพี่โนจะเตรียมไฟล์กระถางก่อนก็ให้เรามาตรงนี้ครับผมเนี่ยมาตรง Scene Collection ตรงนี้เนาะเราก็มาดูนะว่าเฮ้ยไอกระถางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่ไฟล์ไหนตัวนี้อ่ะลองเปิดตาปิดตาดูอ่ะกระถางตัวนี้นะดับเบิลคลิกเข้าไปนะแล้วก็ rename นะครับเป็นกระถางนะครับอ่ามันมีเหตุผลนะเดี๋ยวพี่โนจะบอกนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ยน้องจะรู้เลยว่าทำไมพี่โนให้ rename อ่ะ rename เป็นกระถางก่อนแล้วลองเปิดตาปิดตาดูอ่ะกระถางนะต่อไปดินอ่ะคลิกที่ดินนะพอเราเลือกปุ๊บนะมันจะไฮไลท์ตรงเนี้ยอ่ะ อ่านี่คือดิน ก็ให้เราทำการ rename อ่ะนี่คือดินอันนี้คือเราต้องเตรียมอย่างนี้ก่อนเวลานั้นเราจะไม่งงนะถ้าเราขี้เกียจที่จะมา rename ทีละอันทำยังไงเดี๋ยวพี่โนจะบอกเทคนิคนะครับผมนะก็คือให้เราสร้างเห็นไหมมันจะมีคอลเลกชันที่เป็นรูปกล่องเห็นไหม เนี่ย อันนี้คือกล่องเนี่ยทั้งคอลเลกชัน มันจะเป็นในส่วนของกระถางทั้งหมดเห็นไหม นะก็ให้เราดับเบิลคลิก rename ในคอลเลกชันเป็น ชุดกระถางอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดบางคนไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะบางคนจะมีพวกพวกนี้เข้าไปอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่โนกด Ctrl Z ก่อนนะบางคนอาจจะรวมทุกสิ่งทุกอย่างในคอลเลกชันแบบนี้ยังไม่ได้แยกก็ให้เราทำการแยกแยกไอตัวกระถางเนี่ยทั้งหมดนะออกมาเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งโดยการกด Shift คลิกอ่ะเลือกทุกอันอย่างนี้นะอ่าวิธีการนะครับและให้เราเนี่ยทำการคลิกขวาเอ่อเลือกเป็น new collection เห็นไหมตรงเนี้ยเพื่อแยก collection ไปนะครับอ่าอย่างนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเนี่ยมันได้ collection ที่สองมาดับเบิลคลิก เป็นอ่ะชุดกระถางนะครับอืมอ่าแล้วก็เลือกใหม่นะครับอ่าคลิกขวาเลือกเป็น move to collection ตรงนี้เห็นไหมจึ๊กนะ แล้วก็เลือกชุดกระถางที่เราได้สร้างปั๊บนะทุกอย่างมันก็จะมาอยู่ในชุดกระถางตรงนี้เห็นไหมเนี่ยให้เรากดเซฟไฟล์นี้ไปนะครับ จากนั้นให้เราปิดไฟล์นี้ไปเลยครับ พอเราปิดไฟล์ปั๊บเนี่ยทีนี้เราต้องการจะดึงไฟล์กระถางเนี่ยเข้ามาในไฟล์โต๊ะเราเข้ามาที่ไฟล์โต๊ะอ่าพอเราเปิดไฟล์โต๊ะขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยทำการดึงเอาไฟล์เมื่อกี้เข้ามาโดยการมาที่ไฟล์นี้นะ แล้วเลือก append ตรงนี้ append มันไม่ใช่ import นะ เลือกเป็น append แทนนะครับปุ๊บ พอเราเลือก append เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปที่ไฟล์กระถางนะกระถางไม้ประดับแบบนี้เลยนะ แล้วอย่าเพิ่งกด append นี้นะ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้เลยดับเบิลคลิกเข้าไปเห็นไหม มันจะสามารถเข้าถึงไฟล์ย่อยในไฟล์ blend blend อีกทีนึง แล้วมาที่ collection ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปใน collection เห็นไหม มันจะมีรูปกล่องที่เขียนมาชุดกระถางเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมพี่โนถึงบอกว่าให้เราทำการ rename มันเห็นไหม พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมอ่า มันก็จะได้กระถางใหญ่ ๆ เข้ามาในนี้เลยนะ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยกด G กด X อ่ะเพื่อขยับมันออกมาเห็นไหม กด S scale ย่อมาแบบนี้เลยจึ๊กนะ ย่อนะครับ แล้วกด G กดลากมา กด S scale ย่ออ่ะกด G กด Z นะครับ กด G อ่ะลากมา กด G กด Y เลื่อนมาจึ๊ก กด G กด Z กด G กด Y เลื่อนมาอย่างนี้ กด G กด X เลื่อนมา กด G กด Z อ่าแล้วก็กด S scale อ่ะกด G กด Z นะนี่ครับ นี่คือวิธีการในการรวมไฟล์นะ